ฮ่าฮ่า <laughs> เออ ตื่นแล้ว โอ้ ถ่ายไม่ทันนะ XO สองทีแล้วเนี่ย โอ้โห อะไร XO ก่อน เก่งจังเลยหมา XO อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหม XO โอ้โห วันนี้มาทำไมเก่งจังเนี่ย ฮะ สั่งกี่ทีก็ได้เนี่ย XO อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหมลูก XO โอ้ โอ้ เก่งเก่งเก่ง วันนี้เก่งจังเลยเนี่ย ฮะ ครับ ข้างๆ อะนะ โอ้ อนแม่ อนแม่ เด็กดี นี่มาจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน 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 ง่วงนะ ง่วงนะ ง่วงเหรอ มีความคาง มีความอ่อนๆ อ่อนๆ <laughs>